มึงมึงสามารถเข้ามาทุกเรื่องกูไม่รู้ไม่กินข้าวผมประกาศเขาเลยต้องการเสียงแบบเขาด้วย
ชื่ออะไร เออ
เสือถาวร
มึงต้องทำเสียงแบบนี้ด้วย
วันถาวร
อ่า
สิริวัฒถาวร
อ่า
ศิริวัลถาวร
อ่าถามมันมาจากไหน
มึงมาจากไหน
อ่าอ่ามาจากไหนก็ถามอ่ะ
ไม่เดี๋ยวยังยังไม่ได้เสียงยังไม่ได้
ชลบุรี
เฮ้ย
ไปมาจากไหน
อ่าอ่าได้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 ใกล้เคียง
เรียกยังจากไหน
อ่า
อันนี้
ว่าว่าว่า
มาชลบุรี
ชลบุรี
เมื่อไหร่วะ
ชลบุรี
มาจากชลบุรี
เมื่อกี้มาเมื่อกี้อะ
มาเมื่อกี้
มามาไหนมา
ไม่ใช่มึงมึงมึงตอบมามามาเมื่อกี้อย่างที่เลยชื่อพี่สาวชื่ออะไร
เช้าเมื่อกี้อะ
เอาไปไปด้วย
นนทบุรีไม่ใช่เหรอ
ก็บอกอย่างก็
เอาถามเขามาจากไหน
ก็ ไปจากไหนชลบุรีนนทบุรี
ชลบุรี
ชลบุรี
ฮะนนทบุรี
ชนชนโอ้ยหูไม่ดี
ชลบุรี
ชลบุรีพี่สาวมากับพี่สาวใช่ไหม
ตรงนี้ที่ไหนอ่ะ
เอ้ยไม่แรงมึงทำเสียงเขาด้วย
เขาจะเห็นก็พูดอย่างนี้สิ
ที่นี้เขาถามว่าที่นี่ที่ไหน
ที่ที่ไหน
อ่ะ
ไม่ใช่ขอขอก่อน
ไม่ใช่
เนี่ย
นะของ
แก
เขาบอก
หาย
บอกเขาที่นี่ที่ไหน
พี่สาวเขาเรียกกับพี่สาว
ไม่ใช่แกบอกเขาที่นี่ที่ไหน
อยากรู้ว่าที่ที่ไหนที่ชลบุรี
อืม ที่นี่นะ
เออ
ที่นี่
ชลบุรี
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยเขาคุยกับกูหรือมึง
เพชรบุรี
ไม่ใช่ของหวานนะ
กับคุยกับมัน
เขาถามว่าที่นี่ที่ไหน
เราเนี่ยเนี่ยยัง
ใคร
เขาถาม
งง
ทำงานนะ
ตอนไหน ตัวเองก็ถาม
เอาเดี๋ยวต้องมาต้องต้องต้องต่อต่อไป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 เขา
ใช่ ใครทำงานนะขอกระเป๋าที่แฟนนะใช่
อ่า
ชลบุรี
นะ
อ่า
เขาจะเอาฟังด้วยเสียงไหมนะ
อ่า
กันชลบุรีอืมใช่ไหมบอกได้อีกไม่ใช่
ถามดิถามดิมีอะไรถามเขาถามเลย
ไม่ใช่เลย
อืม
เออมันมีคนว่าว่าไม่ไม่กี่อย่างนะเจ้าเออคือเป็นชลบุรี
ถามไหมเขาวะ บอกเขาที่นี่ที่นี่เพชรบุรีบอกเขา
นี่เพชรบุรี
อ่าถามเขาชื่ออะไรถามชื่อชื่ออะไร
ชื่ออะไร
มึงก็ค่อยถามเขา
เอ้ยไม่ใช่
ค่อยๆถามเสียงไม่ได้เสียงแกไม่ได้
ไม่ใช่บอกจะ
เสียงกันไหม
ชื่ออะไร
เดี๋ยวขอเอาของก่อนนะ
เขาพูดว่าอะไร
ขอเอาของก่อนเดี๋ยวของหายอ่ะ
เขาว่าอะไร
เขาว่าอะไร
เขาที่หายหน้าเหรอ
อะไรอะเขาว่าอะไรล่ะ
เขาไม่ใช่หายหน้าเหรอของที่หายหน้า
ฮะ ของเสียหายนะ
ใช่ของเขาจะหายหน้าเขาบอกงี้
ของ ของเขาเสียหาย
ของที่หายหน้า
อ๋อ
หนูป้าพ่อ
ของไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าแค่กูกู
ป้า ป้าคน
บอกว่าเอาที่เดียว
กูกันผมจะรู้ติดก่อน
เชื่อยัง
อ่า
อ่ะชื่ออย่าง
เชื่ออะไร
ถามเขาดิ
บ้านอยู่ชลบุรี
ป้า น้องแฟนหนูป้า
ว่าอะไร
มาเอากลับบ้าน
ว่าอะไร
อยากกลับบ้านนะอยากกลับบ้านอยากอยากกลับบ้าน
คุย
น้องแฟนหรือป้า
คุยกับคนคนคนนี้ก่อนเลย
ชลบุรี
เอาเอาไงเอาไงบอกเขาเลย
ชลบุรี
อ่า
เขาพูดมาเรื่องของไม่รู้เรื่อง
ไอ้เหี้ย
เอาเอาเอาเขา
แก
เขาไปบอกกูอย่างนี้
มึงมึงพูดไม่รู้เรื่องมึงพูดรู้เรื่องอะไรเนี่ยอ่ะ
ชลบุรี ชื่ออะไร
อาจารย์ที่ที่ที่อะไรอ่ะ
อยู่ถาวร
เอาละ
ศิรวันถาวร
เอานำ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 
สาวอยู่ถาวร
ภาษาเขา
ศิรวันถาวร
เอางานถาวร
ตอนนี้ชลบุรีแล้วก็ไปอยู่ระยอง
บอยไปอะไรมาบอยไปอะไรมา
ไม่รู้ผู้สาวเอาขังไว้
อ๋อ
ไม่รู้พี่สาวเขาขังไว้
ไม่ไม่ไม่ได้ฟังไม่รู้เรื่องภาษา
ไม่รู้พี่สาวขังไว้
อ่าหน้าคุยกับคนนี้มานี่หันหน้ามานี่หันหน้าหันหน้ามาคุยอย่างนี้
พี่สาวพี่สาวพี่สาวค่อยขังจะไว้ เออ
อ่ะอายุเท่าไหร่
สามคนขังไว้ แล้วอันเท่าไหร่
เอาถามถามเท่าไหร่
อันเท่าไหร่
เออฮะ
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบเอออะไรนะ
ใช่เปล่า
ยี่สิบ
ยี่สิบมีครอบครัวยังถาม
มีข้าวหัวยัง
ไม่ไม่เสียงต้องเสียงต้องเสียงมาเขาดิ
เสียงไม่ได้เสียงไม่ได้
มีข้าวหัวยัง
เออได้ได้
เออเออได้ได้
เราบอกว่า
ต่อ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 
ตอบไปว่ามีข้าวใช้ยัง
ต่อต่อต่อยัง
ไม่ตอบชอบใครยัง
มีครอบครัวยังครอบครัวยัง
โอ้หัว
ชอบชอบใครเดี๋ยวคุณตอบเองไอ้ไทย
เอาไหม อ่ะ
ชอบใครไหมอืม
มีแฟนแล้ว
มีแฟนแล้ว
ว่านะ
มีแล้ว
ไม่ไม่เนี่ยมึงมึงต้องพูดแบบเขาแบบกูฟังไม่รู้เรื่องเขาอะไร
อันนี้อันนี้ต่อให้ฟังแล้วมีแล้ว
อ่ะ
เออ
อ่ะ
มีแฟนแล้ว
มีมีแล้วมีแฟนแล้วนะ
อ๋อไม่แล้ว เออ
แล้วอยากกลับทำไมเขามาพักผ่อนอยู่นี่กันหมด
มีแฟนแล้วก็บ้าน
ฮะ
เออ
มีแฟนแล้วก็บ้าน
อ่ะ
เดี๋ยวสองตนเขาบอกว่าให้มาพักผ่อน
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงต้องพูดเหมือนเขามึงต้องพูดเหมือนเขาดิ
อยากกลับบ้านนั่นไม่ต้องกลับอืมเขาให้พักผ่อนอยู่นี่
เออ
พี่สาวเขาก็ค่อยสิแล้วก็บน
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
ฮะ
อายุเท่าไหร่
ยี่สิบ
อายุยี่สิบ
ฮะ
ยี่สิบเชื่อบอกยี่สิบก็
ทำไมหน้าแก่จัง
ก็เขาเป็นโรคเครียดโรคอะไรอย่างนั้นอืม
อ๋อ
มันก็เลยเป็น
แล้วทำไมหน้าถึงแก่จัง
ได้ใช้ครีมแล้วก็บอกเขาไป
หน้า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 ละแก่แก่แก่ตังค์ไปละ
ใช้น้ำสารพิษมาหน้าแก
ช่วงนี้น้ำไม่รับนะเออน้ำไม่รับ
ใช้น้ำสารพิษมาหน้าแก
อ๋อเหรอ
วันนั้นยืมซื้อไปจ้า
ใช้น้ำสารพิษมาหน้าแก
อ่า
ว่าอะไรเจมส์
อ่า
ไปดูหมอสาธิต
จิตว่าอะไร
ใช้น้ำสารพิษมา
มา ล้างสารพิษมา
ไม่ไม่ไม่มึงต้องพูดแบบเขา
น้ำสารพิษใช้น้ำสารพิษมาหน้าแก
มึงมึงต้องพูดแบบเขามึงฟังมึงพูดแบบปกตินะ
หมายถึงว่าล้างสารพิษ
บอกเรื่องไงยังไงยังไงยังไง
ล้างล้างสารพิษมาหน้าเลยแกหมายถึงว่า
โอ้
กินยาพิษเออ
มาให้ยาพิษน้ำสารพิษ
กินยาก็รู้แล้วหมายถึงว่าล้างสารพิษนี่คือว่า ตัวยาตัวนั้นก็เออนั่นแหละคือคือคือกินยามามามาเยอะใช่ป่ะเออแหละก็เลยว่า แกยังไม่เอาพูดจำใช่ใช่ไหม <laughs> แล้วแล้วอย่างเงี้ยเขาเขาว่าจังไหนคนที่รับวันนั้นได้เข้าไปดูยังไงก่อนว่า
มึงมึงเฮ้ย มึงพูดภาษาเขาเขาตังเขาร้องให้เลย
มัน ไม่ใช่อีญาติมันนะ
ให้ให้
คนที่ว่ามาเออ
ใช่มึงต้องพูดแบบเขาขอให้ร้อยเต็งเขาขอยืมตังค์หน่อย
เขาให้มึงอะไร
หมอปลาสาวบ้านนะ
มา
ปลาสาวก่อนนะ
มาอะไร
สาวกลับบ้านหน่อยพี่สาว
อืมอืมสงสารนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก่อนนะ
มึงต้องกินข้าวกินน้ำแน่เออมึงกินอะไรกินนอกไม่ใช่เออมึงยังอยู่ได้บ่ได้มึงสิสิกลับตรงไหนอีกเขาเจ้ากลับไปบ้านแล้ว เนี่ยแล้วก็บ่นของเราแค่นั้นแล้วก็อยู่อืม
ห้อง ห้องอ่ะห้องอ่ะเขาว่าอะไร
บ่เป็นหยังเขาจะมีอยู่หม่องอยู่เขาจะบ่ต้องยากกับน้ำ
ฟังเรื่องเรื่องเรื่อง
เขาจะบ่ต้องยากพี่ว่าเขาเจ้าฝากไว้ให้สองพันกูเบิ่งให้อยู่
เป็นอะไรเป็นอะไร
กดเจ็บ
พี่ว่า
อ๋ออะ
มึงกินข้าวกินน้ำ
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
เจ็บพี่เจ็บ
อ๋อ
ไม่กิน
เจ็บ
เขาว่าเขาว่า
ก็ยัง
เจ็บพี่เจ็บ
โอ้ยโอ้ยขึ้นไปไม่ได้เดี๋ยว
เขาว่าเขาว่าอะไร
พี่
มันเจ็บมันตีหลังมึง
อ๋ออ๋ออ๋อ
พี่เจ็บพี่เจ็บ
อะไรนะ
หนูเจ็บ
มันเจ็บอืม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว บ้านไหนบ้านไหน
วันที่เจ็ดเปล่า
บ้านหนูเหรอ
อ๋อมาบ้านน้องว่ามา
ถามเอามึงฟังไม่เอาไง
อ่ะเขาบอกฟังไม่รู้เรื่องมึงไป
บ้านบ้านอยู่ไหนชลบุรี
ชลบุรี
อะไรนะ
ชลบุรี
ชัดๆพี่ชัดๆพี่ต้องพูดแบบนี้ที่ที่อย่างเงี้
พี่สาวชลบุรี
อ๋อ
ยสั่นอย่างเงี้ย
อ่ะมึงสอนมึงสอนมึงสอน
ทำอย่างเงี้ย
อ่ะ
ชลบุรีอย่างเงี้ย
อ่ะดู
แกทำอย่างเงี้ยแกถึงจะรู้เออแล้วงั้นกูตอบให้เอามีอะไรอีกถามมา
อ่ะ อ่ะ
พี่สาวยังไม่ได้บอกก่อนเจ็บหลัง
ไม่ได้อ่ะ
เอามือออกก่อนเก็บหลังมือมือตรงนี้ออกก่อนเก็บหลัง
อ๋อ กูกดให้กูกดให้ว่า
เขาบอกว่าวันหลังไม่ให้เหรอ
โอ๊ยมันโดนตัวแรงเลย
ฮะ
บอกวันหลังไม่ให้เหรอ
วันหลังค่อยกลับได้ไหมเพราะวันเนี้ย
นะ
ไม่เป็นไรพี่สาวฟัง
ว่า
ไม่เป็นไรไม่ได้
ไว้
ต้องกินข้าวกับพวกกูข้างหลัง
มา กู ได้ไหมกูได้ไหม
ข้าวแล้วพี่
ไม่
อ่ะ
กินข้าวแล้ว
นี่นี่กินแล้ว
อ๋อ งา
กินข้าวแล้ว
เขาเขากินแล้ว
งางา
มันกินแล้ว
อะไรวะ
แต่ว่าแล้วแต่ว่ายังวันเนี้ย
ไม่มึงพูดภาษาแบบนี้ไม่ได้
กูไม่ได้ตอบมึงกูตอบคนนี้เออไม่ใช่ญาติมึงเออ
อ๋อ อ๋อ
ญาตินู่นของกูอืมหมายว่านี่ญาติพวกมึง
อะไรมา
มาเจ็บหลังอย่ามากด
อืม
มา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 
นะ
มันเจ็บหลังมันกดอยู่
มาไปกดเลยเจ็บ
ไม่ใช่มึง
ไอ้เหี้ยบ้าไปตอบมึง
หลังออกมา
มึงฟังมึงพูดกับเขาดิ
มึงกดหลังเขาเขาเก็บอยู่นี่มือ
กูฟังไม่รู้เรื่อง มึงต้องพูดแบบเขากูฟังรู้เรื่อง
หามึงว่าไง
ว่า
ก็มือน่ะออกไปอย่าไปตีเขาไปตีตรงนี้
กูให้
ตีหลังนี่
มามาเจ็บออกมา
อ๋ออ๋อ
ว่าอะไร
มามา
ขวามาหาแล้วนะ
หมายถึงว่าให้พี่สาว
ไม่มึงพูดแบบเขา
ให้พี่สาวมาหาแน่
ช่วยนะ
ว่า
ใช่เลย
กูที่บอกเราไม่ย่ำได้มึงอย่าชวนกูนะ
อ่ะ
ให้พี่สาวมาหาแน่
เนี่ย โอ้ยมาแล้วมาแล้วอ่ะเงาเงาไอ้เงา
ไม่ใช่ผู้อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้
กินแล้วเมื่อกี้
ว่าไง
กินเหล้าเมื่อกี้เขาไปกินเหล้าเมื่อกี้เจ้าไปกินโลดตรงนั้นโลด
กินข้าวเมื่อกี้แล้ว
อะไรก็
ไปกินมาแล้วเขากินมาแล้วข้าวเดี๋ยวก็ให้เขามาผ่อนแน่เจ้าเออไป
โอเคโอเครู้เรื่อง อ่ะ